มารออยู่แล้วสองสองคนนะคะ
สองคนแรก
อ่า เด็กสองคนแรกเลย อยากได้อะไรเลือกเลย แล้วเดี๋ยว ป้าอูอ่ะ จะหยิบให้เดี๋ยวป้าอูจะหยิบให้อ่า
อ่า
เอาเลือกมาเลย อยากได้อะไรเลือกมา
อ่าตัวเล็กเลือกเลยลูก อยากได้อะไร
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วอีกคนอยากได้อะไร อย่าช้าอย่าช้า
นายเลือกเอาเลย
คนละชิ้นลูก คนละชิ้น
ได้แค่คนละชิ้น หยิบเอาเลย
อ่าเปลี่ยนใจแล้วเหรอเอาตุ๊กตา
อ้าวอ้าวหยิบเอา
จะเอาอะไร
หยิบเอาเอาเสื้อโอ้ต่อมาก
เอาเลยหยิบหยิบเลย
ใส่ ใส่ได้หรือเปล่าดิบมาเลยมา
หยิบเลย
อ่ามาลองดูถ้าอยากใส่ได้ก็ลองดู
ลองดู ถ้าใส่ได้ก็เอาไป ถ้าใส่ไม่ได้ก็ดู
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้
ดู
อ่าสวม
พอดี
กลางคืน
เลยลูกสวมเลย
โอ้สวยเลยเอามาพี่ป้าอูแจกให้ป้าอูแจกป้าป้าอูถือถือถือ
อ่าใส่เลยใส่อ่า แจก
ถือถ่าย
แจกก่อน
ถือถ่ายก่อนแล้วค่อยใส่
เอาทีละคนลูกเอาทีละคน
อ่ะเอา ทีละคนทีละคนครับ ไปไปต่อคิว
อ่า
อ่ามาคนหนึงมาถืออ่าอันนี้ได้ไปนะคะอ่าน้องน้องน้องต้องถือแบบนี้นี่ให้เห็นเห็นช่องของของยาอุยายายาอุนะ
ตุ๊กตาหล่นตุ๊กตาหล่น
ได้ได้คือคนหนึ่งแล้วนะคะ น้องเลือกตาดีมากเลยนะคะ อันเนี้ย
ตาดีเออ
สวยมาก เรียกว่าสวยมาก แล้วมันเหมาะมันมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าป้าอูไปให้ที่คอนโด เนี่ยเป็นใส่ของได้วัยรุ่นเลยวัยรุ่นเขาเป็นคนชอบอ่าไปได้หนึ่ง
เอาตัวนั้นบตุ๊กตานะไม่เปลี่ยนตัวเหรอ
เอานี่บอก
คนแล้วนะคะ
อืมแล้วแต่น้องเขา
อีกคนเขาชอบตุ๊กตา
อ่า
ตุ๊กตาอันนี้ของวันวันรีสอร์ทนะป้ายาย่าอูเป็นคนมอบให้นะคะ
อ่า
อันนี้ของคุณวิเชียรวันวันรีสอร์ทฝาก
ของน้องลิซา
ฝากมาให้นะคะอ่านะคะ
อืม โอเค
ขอบคุณก็สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
อ่า
อ่า
สลองใส่ดูหน่อย
ลองลองใส่เลยพี่ลองใส่เลยเออ
อาใส่แล้วมาถ่ายรูปเลย
ใส่แล้วมายืนถ่ายรูปกับ
โอ้ตาถึงมากเลยยังว่าอื้อหือ
เออ ออกเบาเสื้อลาย
เจ้าถึงมา นะ
เออ
อ่ะห้ามเปลี่ยนแล้วนะคะ
หยิบแล้วไม่เปลี่ยนแล้วนะ
เลือกแล้วห้ามเปลี่ยนแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวแม่อุ
มาแล้ว
เดี๋ยวยายอุแต่งตัวให้
มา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 เลย
ใหญ่หน่อยก็พับ โอ้โห
โอ้พอดีเลย
โคตรเจ๋งมากเลยอะน้องน่ะ น้องน้องนี่แบบว่า เรียกว่าตาถึงมากเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไอ้นาย
ว่า ชื่อไอ้นายเหรอ
โอ้ตอนนี้อยู่ดงหลวง
ใช่
เนี่ยป้าป้ายาย่าอุ้มไม่คิดเลยว่าแบบว่าจะเลือกอะนะ
เออ อ่าจะกลับวันพรุ่งนี้บ่ายอ่ะ
ไอ้นายพี่ของผมเอง
เออไอ้นายพี่ของผมเออแล้วแล้วน้องชื่ออะไรครับอย่าเรียกอย่าเรียกพี่ว่าไอ้ไอ้หรือไอ้
ได้ไหม
อ้าย
ไอ้นาย
ไอ้เหรออ๋อไอ้แปลว่าพี่
อ่าไม่งั้นก็วันวัน
ผมชื่อออโต้
ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ก็ได้
ผมชื่อน้องโอโต้นี่ชื่อนายนะ โอ้โหหล่อเลยครับ
แล้ว ยังไงนี่โอนโอนโทรศัพท์ไม่มันไม่ค่อยมีสัญญาณ
ใส่ใส่ได้พอดีเลยนะครับเนี่ย
นางส
อืม
โอ้ยทำไมมัน
อยู่ดงหลวง
เรา
จะพอดีขนาด
เนี่ย
อยู่กับมา
นี้ถ้าถ้าน้องคิดว่ามันยาวไปนะ
กำลังมาแจกของอยู่ เออ
น้องก็พับได้มันมีตุ่ม
ออโต้อยู่
ไม่งั้นก็วันอาทิตย์เลยนะลูกนะ
แต่ไม่ต้องเนี่ย
นามสกุลเงิน
เนาะ
โอ้ไม่นี่มาดูกันเลยครับ
นาม
เออโอเคโอเคครับ
พอดีเลยครับ เหมือนเหมือนซื้อมาให้น้องเลยน้องน้องนายเลยนะครับ นี่ เหมือนซื้อมาให้น้องนายเลยนะครับ พอดีเลยครับ เนี่ยยังว่าเอ๊ะใครจะใส่เนี่ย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 โอ้โห
นี
มาคนแร่กได้แบบ
โอ้โหเป๊ะรอเลย
หล่อเป๊ะเลย ได้พอดีพอดีเลยอ่า
สอง มาสองคนแรก ใครมาก่อนได้เลือกก่อน
ใครได้ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ
นะ อ่านะหมดแล้วหมดเลย
เพราะว่า อ่าหมดหมดแล้วหมดหมด
นะ นะ
อ่าไปนะคะเดี๋ยวพ่อแม่รอนานไป
โอเค นะคะ แล้วก็บอกต่อนะลูก
บอกต่อใครมาก็มามารับนะคะ
เออ
ไปแล้ว
เออกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบาย
อาบน้ำแต่งตัวดีกว่า